สวัสดีครับวันนี้ เอ่อจะพาเพื่อนมาชมเครื่อง เอ่อ เขาเรียก เครื่องปริ้นสติกเกอร์เนาะ ก็ ยุคสมัยนึงนะครับก็เป็นที่นิยมตามเมืองใหญ่ๆนะครับ แต่ผมเพิ่งเคยเห็น <laughs> ก็เลย นำมา ให้เพื่อนได้รับชมนะครับบางท่านยังไม่เคยเห็นเนาะแต่ว่า หลายๆท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับซึ่ง ธุรกิจนี้นะครับก็ดูแล้วก็ ส่วนมากคนที่สนใจก็จะเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็คงอยู่ได้นะเดี๋ยวดูแล้วครับเนี่ยครับ ก็ ราคาก็ หกแผ่นนะครับก็ ร้อย ร้อยห้าสิบนะครับ เห็นลูกสาวทำ ก็เข้าไปใน เอ่อเครื่องถ่ายนะครับเดี๋ยว มันเลือกกรอบนะครับ สำหรับเครื่องนี้ก็อยู่ที่ ที่ห้างเมย่านะครับ เชียงใหม่ครับ นี่ก็เป็น อุปกรณ์นะครับ เนี่ยครับ หกแผ่น แปดแผ่นนะครับแล้วแต่กรอบนะครับ เนี่ยพวกวัยรุ่นก็จะมากันนะครับ มากัน ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ เอ่อที่น่าสนใจนะครับก็ตามแหล่งชุมชนสถานศึกษานะครับตามห้างนะครับ ก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่เครื่องอาจจะ น่าจะมีราคา แพงเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนสนใจก็ลอง สืบค้นข้อมูลใน เอ่อทางอินเทอร์เน็ตนะครับ เนี่ย เนี่ยครับเข้าไปถ่ายละ จัดท่าทางได้หลายช็อตนะครับ หกหรือแปดเนี่ยแหละครับเดี๋ยว เนี่ยได้แล้วแปดนะครับ ของลูกสาวได้แปด อ่าครับอ่า อ่า ก็จะเก็บไว้ บางทีก็จะไปให้เพื่อนอะไรเงี้ยเขาไปแปะ อ่าครับก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็ท่านเพื่อนสนใจนะครับก็ สืบค้นข้อมูล ได้ตามยี่ห้อนี้นะครับ น่าจะอ่านว่า dot นะครับ เนี่ยครับ